ใจเปรียบเหมือนเด็ก สติเปรียบเหมือนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นั้นมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลควบคุมเด็กให้ดี เด็กจึงจะได้กินอิ่มนอนหลับ แล้วก็จะไม่ร้องไม่อ้อน ต้องให้เด็กมีอาหารดีๆ คือพุทธะ ธรรมะ สังฆะเป็นอารมณ์ มีตุ๊กตาตัวโตๆให้เล่น ตุ๊กตามีอยู่สี่ตัวคือ ธาตุดินก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง ธาตุน้ำก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง ธาตุไฟก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง ธาตุลมก็เป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง เมื่อเด็กมีอาหารดี มีตุ๊กตาเล่น เด็กก็จะไม่ซน ไม่วิ่งออกไปเล่นนอกบ้าน การออกไปเล่นนอกบ้านนั้นมีอันตรายหลายอย่าง แต่ถ้าอยู่ในบ้านของเราแล้ว ถึงจะมีอันตรายเกิดขึ้นบ้างก็ไม่มากนัก ใจของเรานี้จะต้องให้มันเล่นวนเวียนอยู่กับธาตุทั้งสี่ คือกายที่กว้างศอกยาวาหนาคืบนี่แหละ จึงจะไม่เกิดทุกข์เกิดโทษ เมื่อเด็กเล่นเหนื่อยแล้วก็จะนอนพักในเปลหรือที่นอน ที่พักนี้คือจิตที่เข้าไปสงบนิ่งอยู่ในองค์ฌาน มีปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จนถึงจตุตถฌานเป็นต้น ฌานคือที่พักของนักปราชญ์บัณฑิต